สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาให้สาระนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคการเพาะเห็ดฟางในช่วงหน้าฝนนะครับ เทคนิคที่1เลยนะครับ เรื่องความแข็งแรงของโรงเรือนนะครับ เราต้องทำการเสริมนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนครับ ไม่ว่าจะเป็นลมเอยนะครับ ฝนตกนะครับ จะทำให้แปลงนะครับ เกิดการชำรุดได้นะครับ แล้วก็มีความชื้นเข้าไปในแปลงได้นะครับ เทคนิคที่2เลยนะครับ เรื่องการทำคันกั้นน้ำรอบโรงเรือนนะครับ เพื่อกันน้ำฝนไหลเข้าไปภายในโรงเรือนนะครับ หรือถ้าเป็นกองเตี้ยนะครับ ควรจะยกแปลงให้สูงหน่อยนะครับ ต่อมาเทคนิคที่3เลยนะครับ ก็คือ อาหารเสริมนะครับ ที่จะใส่ในวัสดุเพาะไม่ว่าจะเป็นพวกลำนะครับ หรือพวกแป้งต่างๆนะครับ เราควรจะใส่น้อยลงหน่อยนะครับ เพราะว่าความชื้นในอากาศมันเยอะนะครับ มันจะเรียกพวก แมลงหวี่นะครับ หรือพวกพาหะต่างๆ เข้ามาในแปลงนะครับ ต่อมาเทคนิคที่4เลยนะครับ เรื่อง การระบายอากาศนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ความเย็นของอากาศตอนกลางคืนค่อนข้างจะสูงนะครับ ถ้าเราเปิดช่องอากาศไว้นะครับ ความเย็นนะครับเขาจะไหลเข้ามาในแปลงนะครับ ทำให้เห็ดที่จับดอกอยู่นะครับ เกิดอาการยุบนะครับ ดังนั้นนะครับเราควรนะครับ ปิดช่องนะครับ อากาศในช่วงกลางคืนเปิดกลางวันนะครับ ต่อมาเทคนิคที่5นะครับ เรื่องการระบายความชื้นในแปลงนะครับ ถ้านะครับ ตอนกลางคืนฝนตกนะครับ ตอนเช้าต้องรีบเปิดระบายอากาศเลยนะครับ เพื่อจะไล่ความชื้นส่วนเกินออกไปนะครับมิฉะนั้นนะครับ จะเกิดภาวะเห็ดยุบเห็ดฝ่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการเพาะเห็ดฟางในช่วงหน้าฝนนะครับ ขอขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ